KC บารมีพุทธสโรเราชื่ออะไรครับ
น้องคอปเตอร์ครับ
วันนี้เราไปไหนครับลูก
ไปซื้อมีด
ด้าม
ด้ามงา
แหมอะไรลูก
แหมทองคำเลขเก้าครับ
วันนี้เรามีนัดดูมีดด้ามงาแหมทองคำขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วเลขเก้ารุ่นพัดนพเก้าสอง มีดที่หายากอีกเล่มหนึ่ง แหมทองคำน้ำหนักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กรัมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเราเดินทางไปหาพี่โยเลยครับไป ก็สวัสดีครับผม KC บารมีพุทธสโรนะครับแล้วก็พี่โย
สวัสดีครับ
นะครับ ท่านใดมองหานะไม่ว่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อจ้อยใช่ไหมพี่แล้วก็เป็นมีอะไรอีกมีมีอะไรอีก
มีพวกเครื่องรางทั่วๆไปครับ
อ่าข้างหลังทั่วไปก็ติดต่อไปทางพี่โยได้ดีวันนี้ผมนัดพี่โยนะครับกับมีดพัดนพเก้าสอง มีดด้ามงาฝักงาขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วแหมทองคำ น้ำหนักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กรัมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ อ่าใบมีดเป็นใบมีดทองเหลืองมวลมีมวลสารประมาณ
โอ้โห เยอะมากครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกว่าอย่าง
หกเจ็ดสิบเจ็ดกว่าอย่างนะครับ ยังไงเดี๋ยวรับชมกันเลยครับ
ได้ครับ อันนี้เป็นกล่องของมีดนะครับ
ก็จะมาในกล่องอย่างดีครับกล่องไม้อย่างดีนะสวยสวยสวย นะ พร้อมทะเบียนงานะครับทะเบียนงา อ่าทะเบียนงาทะเบียนงาพร้อมคาถาพร้อมคาถานะครับ
อ๋อ
มานี่เลย
มวลสารไม่ใช่เจ็ดสิบครับ ประมาณสองร้อยกว่า
ผมก็ว่าสองร้อยกว่าอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีมวลสารทั้งหมดโดยประมาณสองร้อยกว่าอย่างนะครับ ในมีดใบทองเหลืองชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับสร้างสิบสองเล่มเล่มนี้เลขเก้านะครับ สองจุดห้า เลขเก้าอยู่กับผมอันนี้ หนึ่งจุดห้า อยู่กับผมนะครับ ผมให้ชมก่อน มือสั่นเลยจับของแพง ต้องจับไว้เดี๋ยวหล่นครับของแพง อ่ายังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยท่านใดมองหา สิงห์หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับหรือว่าเครื่องรางโดยทั่วไปต่างๆก็ติดต่อไปทางพี่โยได้ทาง Facebook ของพี่โยเลยที่เป็นรูปสิงห์อยู่หน้ายังไงวันนี้ผมกับพี่โยลาไปก่อนเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับพี่โย
ได้ครับ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยฝากติดตามพี่โยด้วยผมกับพี่โยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็ที่ไปมาได้วันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ระลึกฉลองงานอายุครบ เก้าสิบเก้า ปี รุ่นพัฒน์นพเก้า พระครูนิวิตปุญญากรหลวงพ่อพัฒน์วัดฐานทหารจะเป็นกล่องยิ่งดีที่ผมได้เคย ที่ที่ที่เห็นไปช่วงต้นคลิปแล้วจะเป็นกล่องกำมะหยี่เอ้ยจะเป็นกล่องไม้แบบนี้เลย กล่องดีนะสลักก็ดีนะ นะ เปิดมาปุ๊บนี่ มีทะเบียนงาให้ ทะเบียนงาช้างมีดหมอด้ามงาฝักงานะทะเบียนงาช้าง แล้วก็เลขศูนย์ศูนย์เก้าตรวจแล้วนะครับ นี่เป็น number ของงานปกติจะติดไว้ที่กล่องนะวัตถุมงคลนะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมให้ชมชัดๆนะ ถือว่ารีวิวไปโดยคร่าวๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องมารีวิวมีดอย่างนี้อันนี้เต็มๆอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ด้ามงาฝักงาแหมทองคำ ขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วสร้างเก้าสร้างสิบสองเล่มนะเห็นไหม นี่เป็นไง สวยนะ จะเลเซอร์ยันมีไว้ สองฝั่งเลยนะเห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้จะมีรู เพราะว่า เป็นตัวเจาะเพื่อฝังไมโครชิปนะครับ อ่าตรงนี้ห้ามตอกนะประมาณว่าห้ามเอาอะไรไปตอกเพราะมันเป็นงานะครับเป็นงาแล้วมันมันแค่หยอดกาวอุดรูไว้นะ แหมทองคำแท้นะทองคำแท้นะครับ ทั้งชุดเนี่ยหนัก สิบถึงสิบเอ็ด กรัมนะครับโดยประมาณนะ โอ้จี๊ดใจมาก หน้าขึ้นคอมากเลย นี่ตอกเลขเก้านะเห็นไหมครับ สวยงามเข้มขลังนะ ไม่กล้าจับแรงจับของแรงจับของแพงมือสั่น นะจะตอกเลขเก้าไว้ไหมครับ ตอกเลขเก้าไว้นี่ แล้วก็จะตอกโค้ดไว้ฝั่งนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับใบเป็นใบทองเหลืองนะครับมวลสารกว่า สองร้อยกว่าชนิดนะเดี๋ยวผมให้ดูตอนหลังนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวผมมารีวิวอันนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมการสแกน พร้อมการสแกนผ่านโทรศัพท์นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับคร่าวๆก่อนสวัสดีครับ